สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ สวัสดีค่ะคุณสุรีนะครับคุณผู้ชมฮะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Healthy Lady นะฮะรายการที่ห่วงสุขภาพคุณผู้หญิงเหนือสิ่งอื่นใดฮะโดยผมกฤษพลวิเวกชีวินครับ
ค่ะและดิฉันนกสุริพรดวงทองค่ะเมื่อกี้พูดว่าห่วงสุขภาพผู้หญิงเหนือสิ่งอื่นใดรู้เหรอ
อ่า ฮะ ไม่ได้
รู้เรื่องสุขภาพผู้หญิงเหรอ
คือต้องบอกว่าปี2ปีนี้กระแสการดูแลสุขภาพมาแรง
ค่ะ
และคนข้างกายของข้าพเจ้าเนี่ยก็เป็นผู้หญิง
โอ้กี่คนกี่คน
นะฮะ คือไอ้กี่คนไม่รู้แต่ว่าเขาเรียกว่าเทรนมาแรงและคนข้างกายก็เป็นคนที่ดูแลสุขภาพ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกินเลือกเครื่องสำอางการดูแลผิวทั้งภายในภายนอกเนี่ย
อ่าฮะครับ อืม
ก็จะเลือกแต่สิ่งที่ดีๆแล้วที่สำคัญตอนนี้นะคะออร์แกนิกมาแรงมากๆเลยอะไรก็เป็นออร์แกนิกไปหมดออร์แกนิกนี่ก็คือปลอดสารพิษไม่มีสารเคมีไง
อ่า อ่า อ่าแน่นอนสิ ครับ ถูกต้องนะเพราะว่าตอนนี้คือภาวะสังคมปัจจุบันมันเร่งรีบไงการดูแลสุขภาพต่างๆไม่ใช่เพราะว่าเรียกว่าวัยทำงานทุกวัยอ่ะมันรีบอ่ะบางทีก็รู้ทั้งรู้ว่าไอ้ตรงนี้ไม่ดีจังฟู้ดไม่ดีไม่อร่อยสุดท้ายที่สุดความเร่งรีบไง
ค่ะ จริง ค่ะ ก็ต้องกินไง
มันก็ต้องทานอ่ะแล้วก็ทานไปอย่างนี้กิจวัตรเป็นวันเป็นเดือนเป็นปีต่างๆภาวะสุขภาพร่างกายมันถดถอยไง
ถูกต้อง ใช่แล้วล่ะค่ะแล้วก็ที่สำคัญนะคะถ้าสมมติว่าเราไม่เลือกอาหารอะไรเลยกินอะไรก็ได้อะอย่างสมมติว่าเริ่มต้นที่วัยรุ่นละกันวัยรุ่นหรือว่าวัยเรียนเนี่ยนะคะการเลือกทานอาหารบางครั้งก็แบบว่าเอาอร่อยเขาว่า
ชัดเจน ครับ อ่าฮะ ครับ อ่า ครับ อ่าฮะ ครับ
อะไรอร่อยกินก็กินฟาสต์ฟู้ดก็เอา junk food ก็เอาด้วยเหมือนกันนะคะอย่าง
อ่า อ่าฮะ
junk food พวกนี้อาหารบางอย่าง
อืม
มันมีฮอร์โมนบางประเภทที่เป็นฮอร์โมนสังเคราะห์ไงกินเข้าไปเยอะๆทำให้ร่างกายอ่อนแอ
เห็นไหมชัดเจน สมัยก่อนเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องสมุนไพรต่างๆนี่เป็นเรื่องยากนะ
เป็นเรื่องยากจริงๆแต่
แต่ว่าตอนนี้นะต้องบอกว่ามันมีเทคโนโลยีที่ทำให้เรื่องยากๆให้กลายเป็นเรื่องจิ๊บๆอ่ะ
ค่ะ
ชัดเจนอ่ะฮะ
ถูกต้องค่ะแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากเลย
ครับผม
สมุนไพรไทยดีมากๆคนไทยรู้ดีอยู่แล้ว
อืม อ่าฮะชัดเจนฮะ
ต่างชาติก็รู้จักสมุนไพรไทยดี
ครับ
เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเอาสมุนไพรไทยมาบวกเข้ากันกับเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมล่ะมันจะไม่ยิ่งดีไปกว่าหรอถูกไหม
อืม ครับ อืม ชัดเจนนะแต่ว่าวันนี้นะฮะอย่างแคปซูลของอุ้มลูกดูหนังเป็นนวัตกรรมใหม่ที่ผ่านอย.เป็นตัวยาที่ช่วยรักษาได้อย่างดีเยี่ยม
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับเขาเรียกว่ายกเครื่องใหม่กระชับฟิตกระจ่างใสสวยงามได้ดั่งเดิมนี่น่าสนใจคุณผู้ชม
นั่นนะสิเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวช่วงหน้านะคะเราจะมาเจาะลึกกันไปเลยว่ายาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังเนี่ยมันมีสมุนไพรอะไรบ้างและสมุนไพรแต่ละชนิดจะมีคุณสมบัติหรือว่าสรรพคุณในการช่วยรักษาของในเรื่องภายในผู้หญิงได้อย่างไรช่วงหน้ากลับมาสักครู่ค่ะ
ครับ อือฮึ อ่าฮะ อืม ครับ อ่าฮะ ครับ
ชื่อจริงๆแล้วอุ้มลูกดูหนังก็คือยอป่า ยอป่าเนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับน้ำข้าวปลานะคะ แก้ไข้แก้โลหิตฤดูนะคะ แล้วก็สามารถขับฤดูขาวได้หรือว่าที่เรียกว่าตกขาวนะคะ แล้วก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับมดลูกได้ทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วมากขึ้น แก้ไข้สันนิบาตหน้าเพลิงได้นะคะ แล้วก็ในวงการเวชสำอางค่ะก็จะมีการใช้อุ้มลูกดูหนังในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลผิวหนังหรือว่า ดูในเรื่องของผิวขาวหรือว่า anti aging ต่างๆ ที่เป็นตัวสมุนไพรเสริมเข้ามาในการรักษาสุขภาพ แล้วก็ ระบบผิวพรรณของผู้หญิงเรามากขึ้นด้วยค่ะ ผู้หญิงเราหลังจากคลอดบุตรแล้วเนี่ยเราจะใช้ไพลในการดูแลระบบการทำงานของกล้ามเนื้อ ลดอาการเมื่อยล้าจากการตั้งครรภ์หรือว่าการขยายตัวของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่เข้าสู่ภาวะปกติ มีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้น ลดอาการปวดต่างๆ และที่สำคัญเนี่ยไพลยังช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกาย ลดอาการปวดท้องประจำเดือนทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะขมิ้นอ้อยเนี่ยจะช่วยในการขับฤดูขาว ปรับสมดุลของร่างกายนะคะ แล้วก็ขับประจำเดือนได้นะคะ แล้วก็ทำให้ระบบประจำเดือนเนี่ยมาเป็นปกติ แล้วก็ดูแลในเรื่องของการขับผายลมให้ระบบไหลเวียนโลหิตร่างกายของเราดีขึ้นด้วยทำให้ปัญหาการคันในช่องคลอดเนี่ยลดลงไปด้วยนะคะ แล้วก็เมื่อร่างกายของเราเนี่ยดูแลจากภายในดีแล้วออกสู่ ระบบผิวพรรณก็จะทำงานได้ดีมากขึ้น ระบบกล้ามเนื้อก็จะมีความกระชับมากขึ้น สุขภาพจิตก็จะดีขึ้นลดปัญหาในเรื่องของผู้หญิงวัยทองได้เช่นเดียวกัน และที่สำคัญคือสำหรับเด็กๆที่เริ่มมีประจำเดือนแรกๆเนี่ยเราจะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ด้วยค่ะ
คุณผู้ชมคะคุณผู้ชมลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะคะ ว่ามีปัญหาต่างๆ เหล่านี้หรือเปล่าค่ะ ปวดท้องเวลามีประจำเดือนค่ะ มีตกขาว แล้วเวลามีประจำเดือนเนี่ยนะคะ สีของเลือดก็จะเป็นสีดำคล้ำค่ะ หรือว่ามีอาการคันในช่องคลอด ผิวพรรณหยาบกร้านไม่สม่ำเสมอนะคะ หน้าอกไม่กระชับหย่อนยานค่ะ
อืม
หรือว่าบริเวณพุงบริเวณท้องเนี่ยนะคะ เป็นลักษณะกลมไม่แบนราบ ถ้ามีลักษณะต่างๆ เหล่านี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะต้องรีบแก้ไขเลย เพราะว่าเชื่อว่าคุณมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนแน่นอนค่ะ
ใช่นะฮะคุณนกฮะเขาเรียกว่าด้วยสรรพคุณของยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังนะฮะเขาเรียกว่าถ้าเราสองคนคุยกันเนี่ยก็คงจะไม่มีคนเชื่อแต่ว่าวันนี้นะฮะเรามีผู้เชี่ยวชาญนะฮะเป็นแพทย์แผนไทยประยุกต์นะฮะยินดีต้อนรับหมอนุ่นหรือว่าคุณออนอุมาบุตรเรืองศักดิ์สวัสดีครับ
ค่ะ อืม ค่ะสวัสดีค่ะ
หมอนุ่นคนสวยนะครับผมนะแสดงว่าคุณหมอต้องมีวิธีการดูแลสุขภาพที่ยอดเยี่ยมมาก
นี่ไง
ค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องราวของสมุนไพรใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับผมนะนี่ฮะดูสวยจังเลยเห็นแล้วเคลิ้มแล้วคุณผู้ชมนะฮะอ่ะ
โอ้โหชมไม่ขาดสายเลยตลอดตลอดเลย
ครับผม
เมื่อกี้น้องพูดไปซะเยอะเลยนะคะว่าอาการของผู้หญิงเนี่ยมีหลากหลายเลยที่บอกว่าประจำเดือนมาไม่ปกติมาแล้วปวดท้องมีสีคล้ำอะไรอย่างนี้บ้างคือปัญหาต่างๆเหล่านี้มากมายที่เกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมนถ้าเราปล่อยเอาไว้
อ่ะ อืม ครับ อ่าฮะ ครับ อืมอืม
ก็ไม่ใส่ใจก็ไม่เห็นจะมีบทบาทอะไรกับชีวิตในปัจจุบันของเรามากสักเท่าไหร่
ครับครับ อ่าฮะ
ไม่ได้มีผลอะไรเยอะแยะปัญหาต่างๆเหล่านี้บางคนคิดว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยอ่ะ
อืม เออ
ปล่อยผ่านไปเถอะไม่เห็นมีผลอะไรมากสักเท่าไหร่กับการดำเนินชีวิตในปัจจุบันเลยเราควรจะปล่อยให้ผ่านไปอย่างที่เขาพูดกันจริงๆเหรอคะคุณหมอคะ
อ่าฮะ อืมอืม ครับ
ไม่ควรอย่างยิ่งค่ะเพราะว่า
อืม
อืม
ปัญหาที่เกิดขึ้นหรือว่าอาการที่แสดงออกมาค่ะจะ
ครับ
ค่ะ
เป็นสัญญาณเตือนจากร่างกายของเราก็ได้นะคะว่า
อืม
ร่างกายของเราเนี่ยเริ่มมีปัญหาผิดปกติแล้ว
ครับยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังเนี่ยสามารถที่จะช่วยสุภาพสตรีได้จริงเหรอคุณหมอเพราะอะไรยังไงครับ
ค่ะ อุ้มลูกดูหนัง ค่ะเหมือนกับในส่วนของสมุนไพรนี้ใช่ไหมคะก็จะมีตัวแรกเลยที่อุ้มลูกดูหนังหรือว่าที่รู้จักกันดีในชื่อของยอป่า
อ่าฮะ ครับครับ อืม
ค่ะ
อืมครับผม
ค่ะในตัวของยอป่าเนี่ยนุ่นก็จะมีสรรพคุณคร่าวๆแล้วกันนะคะว่า
ครับครับ
อืม
ยอป่าเนี่ยก็จะมีสรรพคุณในเรื่องของอันดับแรกเลยก็คือยอป่ามีสารแอนทราควิโนน
อืมครับ
ค่ะ
ที่สารในกลุ่มนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการระบายระบบการขับถ่ายของคนเราให้ดี
ผม อืม ครับครับ
ยิ่งขึ้น
อ๋
ครับครับ
นะคะแล้วก็ในส่วนของยอป่าเนี่ยจะ
อ
อ่าฮะ
มีในแผนไทยเขาจะเรียกว่ารสขมร้อน
อื
มีเขาเรียกว่ารส
ม
ยา
ขมแต่ร้อนเป็นรส
ข่มร้อน
ใช่
ยาขมแต่ร้อน
ใช่
ค่ะอือหือ
ขมแต่ร้อนครับผมอ่าฮะ
ตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการเผาผลาญหรือว่าช่วยในเรื่องของระบบย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีมากขึ้น
ครับ โอ้
อ๋อ
เออเห็นภาพแล้วนึกภาพออกแล้วอ่ะครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในตัวนี้เนี่ยก็จะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายลมช่วยในเรื่องของ
ค่ะ
ครับ
การต่อต้านอนุมูลอิสระต่างๆในร่างกาย
อืม
อื
ได้ด้วยแล้วก็
ม
ครับ
ปัจจุบันมีนักวิจัยเชื่อว่าตัวนี้เนี่ยสามารถป้องกันมะเร็งของเราได้ด้วย
โอ้ชัดเจนเลยน่าสนใจนะน้องนะ
ค่ะโอ้ยโอ้นั่นน่ะสิโดยเฉพาะไอ้เรื่องอะไรนะต่อต้านอนุมูลอิสระโอ้โหบอกว่า
อ่าครับผม
ใช่
ครับ
หูผึ่งเลย
เออนะ
ค่ะ
ชอบมากเออ
เขาเรียกว่าสุภาพสตรีเนี่ยให้ความสนใจเรื่องสุขภาพมากขึ้นในสมัยนี้นะอ่าครับผม
ค่ะเราได้ข่าวมาว่าในเรื่องของสรรพคุณทางเครื่องสำอางอันนี้ก็แบบว่าโดดเด่นเหมือนกันเหรอคะคุณหมอ
อ่า ครับครับ ครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าในส่วนของด้านเวชสำอางเนี่ยเขาก็จะใช้สมุนไพรในส่วนของยาป่าไปช่วยในเรื่องของการดูแลระบบผิวพรรณทำให้ผิวพรรณเนี่ยมีผิวพรรณที่เรียบเนียนมาก
อือฮึ อืม
อ๋อ
ขึ้นมีผิวพรรณที่เปล่งปลั่งมากขึ้นหรือแม้กระทั่งต่อต้านการเกิดริ้วรอยต่างๆแล้วก็ดูแลผิวให้มีผิวที่ขาวขึ้นด้วย
อืม
ค่ะอ
ครับผมชัดเจนคือเรียกืว่า
ม
ต่อต้านการเกิดริ้วรอยนะครับก็ช่วยเรื่องผิวขาวแต่เมื่อสักครู่นี้ที่ผมอ่านในข้อมูลเขาบอกว่าสามารถช่วยขับน้ำคาวปลาแล้วก็ฟอกโลหิตระดูเหรอฮะต้องให้ความรู้หน่อยครับว่าโลหิตระดูไม่เคยได้ยินคุณผู้ชม
ค่ะ โลหิตฤดูก็คือเลือดของประจำเดือนแต่ว่าอันนี้จะ
อ๋
ค่ะ
เป็นศัพท์ของแผนไทย
อโอเคโอเคครับผม
ค่ะก็คือตัวของอุ้มลูกดูหนังเนี่ยถ้า
อืม
อืมอืม
สำหรับสรรพคุณในส่วนของผู้หญิงเราอะค่ะก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับน้ำข้าวปลา
ครับ อืม
ค่ะ
ขับดูแลให้มดลูกกระชับให้มดลูกเข้าอู่ แล้วก็ขับโลหิตฤดูต่างๆให้ระบบ
ครับครับ
อืม
ประจำเดือนเนี่ยมาเป็นปกติลดอาการปวดท้องประจำเดือน
ค่ะ
อ่าฮะ
ต่างๆได้ด้วยค่ะ
อ๋
อืม
แล้วก็ในศัพท์ของแผนไทยเนี่ยก็คือ
อ
ครับ
ตัวยอป่าจะช่วยในเรื่องของการป้องกันโรคสันนิบาตหน้าเพลิง
โอ้เป็นคืออะไรสันนิบาตหน้าเพลิง
ฮะ โรคสันนิบาตอะไรนะคะสันนิบาตหน้าเพลิง
ใช่ค่ะ
ไปเต้นอยู่หน้าเพลิงเหรอไม่ใช่
โอ้ไม่ใช่แล้ว
สันนิบาตหน้าเพลิง
เป็นท่าสันนิบาตไม่ใช่แล้ว
อันนี้จะเป็น
ครับผม
ค่ะ
เหมือนกับอาการที่เกิดจากระหว่างกระบวนการอยู่ไฟอะค่ะคือ
อ๋
ค่ะ
ปกติผู้หญิงหลังคลอดบุตรจะมีการอยู่ไฟแล้วก็จะมีอาการไข้ขึ้นทำให้มีอาการตัว
อครับ ครับ อือฮึ
เอออ่า
สั่น
อืม
ฮะ
อันนี้เขาก็
ครับผม
จะเรียกด้วยว่าเป็นอาการเหมือนของสันนิบาตหน้าเพลิงก็คือมีอาการไข้ขึ้นระหว่างการอยู่ไฟ
ครับ
อ๋
อืมคือต้องบอกว่า
หลังคลอด
อ
สรรพคุณเนี่ยมีผลโดยตรงต่อสุภาพสตรีโดยชัดเจนใช่ไหมคุณหมอโอ้ชัดเจนนะคุณนกนะ
ใช่ค่ะ
อืมนั่นน่ะสิอันนี้แค่เป็นแค่ตัวแรกเท่านั้นนะที่เราพูดคุยกัน
อ่าครับผมอ่าฮะ อ่า ยอป่าเขาเรียกว่าให้เป็นพระเอก
เออ นั่นน่ะสิเราไปต่อกันที่เขาเรียกอะไรนะนางเอกเนี่ยต้องมาคู่กัน
ครับ เออพระเอกนางเอกเดี๋ยวนี้กำลังฮอตนะเขาจับเป็นซีรีส์ด้วยนะอ่า
อืม ใช่แล้วเออโอ้โหไปนู่นเลยนะคะ
ครับผม ครับครับ
<laughs> จากยอป่ามาต่อกันที่ไพรค่ะไพร
อ่า อืม ครับ
ลอลิงใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อ่าโอเคไพรถือว่าเป็นนางเอกเหมือนกัน
ใช่ค่ะ
ค่ะให้คุณหมอขยายความดีกว่าว่าสรรพคุณของไพรนี่คืออะไรคะ
อืม
ในส่วนของไพรอะค่ะถ้าโดยในเรื่องของกระบวนการอยู่ไฟ
ครับ
เขาจะใช้ไพรในการต้มน้ำอาบ
อืมอืม
อื
อ๋
เพื่อช่วยในเรื่อง
ม
อ
ของการลดอาการไข้ต่างๆ แล้วก็
ครับครับ
ช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อหลังจากคลอดบุตรให้ลดอาการปวดเมื่อยหรือว่าปวดล้าของกล้ามเนื้อต่างๆค่ะ
อืมอืม ครับผม
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของไพรเนี่ยยังช่วยในเรื่องของเป็นการต่อต้านการเกิดการติดเชื้อหรือว่าเป็นแอนตี้แบคได้ด้วยก็คือป้องกันการติดเชื้อในหญิงหลังคลอดบุตรได้ด้วย
ชัดเจน อืม โอ้ชัดเจนนะแต่
อ๋อ ยังไม่หมดยังไม่หมดยังมีอีกใช่ไหม
อืมอืม อ่ามีดิ
อ่าสมุนไพรตัวอื่นๆอีกค่ะ
พระรองพระเอกนางเอกนะพระออกพระรองพระรองนะจะ
พระรองพระรอง
ค่ะ
กล่าวถึงพระรองนะตอนนี้ขมิ้นอ้อยเออขมิ้น
เออ
ค่ะ
อ้อยมันมาได้ยังไงมีสรรพคุณอะไรยังไงครับคุณหมอครับ
ขมิ้นอ้อยก็จะเป็นกลุ่มของสมุนไพรรสร้อน
ครับ
ค่ะ
ถ้าสังเกตดีๆคือในตำรับนี้เราจะเน้นไปที่สมุนไพรรสร้อน
อืม
อืมทั้งสามตัวเลย
เพราะว่า
ให้ใกล้เคียงกับกระบวนการการอยู่ไฟของ
เนาะ
นี่ไง
อ๋อ
คนสมัยก่อน
เฮ้ยอันนี้มันคือของพิเศษนะ
เออ
ค่ะ
ถูกว่าอะไรต่างๆที่ร้อนมันก็คือเป็นการสลายเหมือนเป็นการอยู่ไฟคุณนกเออชัดเจน
อืมไม่ต้องไปยุ่งยากอยู่ไฟแบบสมัยก่อนใช่ไหมคะ
อ่าฮะเออครับผม
ค่ะก็คือตัวนี้เนี่ยในส่วนของขมิ้นอ้อยจะมีรสร้อนคืออันดับแรกเลยถ้าเป็นรสร้อนก็ช่วยจะช่วยในเรื่องของการขับถ่ายลมช่วยใน
อืม อืม
ค่ะ
เรื่องของระบบทางเดินอาหารให้มีระบบย่อยที่ดีมาก
ครับ
อื
ขึ้น
อือ
ตัว
ม
ครับผม
ขมิ้นอ้อยเนี่ยจะช่วยในเรื่องของการขับน้ำเข้าปลาได้
อ่า
ค่ะ
ขับฤดูตกขาวได้ปรับระบบสมดุลในร่างกายของเราให้
ครับ อืมครับผม
การที่ผู้หญิงมีประจำเดือนเนี่ยมาเป็นปกติมากขึ้น
อืมอืม
อืมคุณหมอฮะถามอีกคำถามหนึ่งทำไมไม่มีว่านชักมดลูกอ่ะ
เออปกติถ้าบำรุงพวกนี้มันต้องมีไง
อ่ะ เขาบอกว่าเป็นถูกไหม ถ้าตามหลักที่เราได้ยินทั่วไปต้องมีว่านชักมดลูกทำไมไม่มีอ่ะเออ
จริง
ว่านชักมดลูกเนี่ยมีทางด้านดีและข้อเสีย
ครับ
ค่ะ
อ๋อ
อะไรบ้างคะให้คุณหมออธิบายให้ฟังหน่อย
ครับ
เหมือนกับว่านชักมดลูกเนี่ยจะเป็นสมุนไพรที่ อันดับแรกเลยเด่นๆคือการกระชับมดลูก
เห็นภาพ
ค่ะ
ใช่ค่ะก็คือจะเป็นการหดตัวของกล้ามเนื้อแต่ว่าว่านชักมดลูกเนี่ยจะไม่ได้หดตัวเฉพาะกล้ามเนื้อตัวมดลูกอย่างเดียว
ครับ อืม
แต่จะเป็นส่งผลไปยังระบบกล้ามเนื้อทั่วร่างกาย
อืม อ๋อมันหดหมดเลยเหรอคะ
อ๋อเข้าใจแล้ว มันทำให้แบบว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันผิดปกติอะจากที่เคยมีมันดันไปทำให้เล็กลงอย่างนั้นเหรอ
เออมันหดกระชับเออ อืม
ไม่ได้ขนาดนั้นค่ะก็คือ
<laughs>
เป็นเหมือนกับปกติควรจะบีบตัวเฉพาะตัวมดลูกใช่ไหมคะ
อ่
ค่ะ
แต่ก็จะมีการหดเกร็งของกล้ามเนื้อแขนกล้ามเนื้อขาส่งผลไปยังระบบอื่นๆของ
า อ๋อเข้าใจแล้ว ครับ
โอ้กล้ามเนื้อ
ร่างกายที่มี
อือฮึ
หัวใจ
ผลกระทบใช่ค่ะการ
ก็มีส่วน
ครับผม
ที่เราจะทาน สมุนไพรตัวว่านชักมดลูกเนี่ยเราควรจะเลือกรับประทานในปริมาณที่เหมาะสมแล้วก็ดูในเรื่องของความปลอดภัยปริมาณแล้วก็
อืม
อือฮึ
วิธีในการรับประทาน
ค่
ครับ
มาก
ะ
ผมนะ
ขึ้น
โอ้โหเข้าใจแล้ว
ฮะเขาเรียกว่ายาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังเนี่ยมีขบวนการกรรมวิธีต่างๆที่ทันสมัยอาจารย์
ค่ะ
อืมเอาอย่างนี้ดีกว่าเรื่องนี้เราไปคุยกันเบรกหน้าดีไหม
ครับ ได้ใช่ไหมเบรกหน้าใช่ไหม
เรื่องกรรมวิธีการผลิตนะคะรวมถึงการรับรองความปลอดภัยด้วย
ครับผม อ่าฮะ อืม
ว่าจะเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาสักครู่เดียวค่ะ
น่าสนใจ
ชื่อจริงๆแล้วอุ้มลูกดูหนังก็คือยอป่า ยอป่าเนี่ยจะมีสรรพคุณในเรื่องของผู้หญิงโดยเฉพาะเลยนะคะก็คือจะช่วยในเรื่องของการขับน้ำข้าวปลานะคะแก้ไข้แก้โลหิตฤดูนะคะแล้วก็สามารถขับฤดูขาวได้หรือว่าที่เรียกว่าตกขาวนะคะแล้วก็จะช่วยในเรื่องของการกระชับมดลูกได้ทำให้มดลูกเข้าอู่ได้เร็วมากขึ้นแก้ไข้สันนิบาตหน้าเพลิงได้นะคะแล้วก็ในวงการเวชสำอางค่ะก็จะมีการใช้อุ้มลูกดูหนังในด้านต่างๆไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลผิวหนังหรือว่า ดูในเรื่องของผิวขาวหรือว่า anti aging ต่างๆที่เป็นตัวสมุนไพรเสริมเข้ามาในการรักษาสุขภาพแล้วก็ ระบบผิวพรรณของผู้หญิงเรามากขึ้นด้วยค่ะผู้หญิงเราหลังจากคลอดบุตรแล้วเนี่ยเราจะใช้ไพลในการดูแลระบบการทำงานของกล้ามเนื้อลดอาการเมื่อยล้าจากการตั้งครรภ์หรือว่าการขยายตัวของกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยกลับมามีสุขภาพที่เข้าสู่ภาวะปกติมีสุขภาพที่แข็งแรงมากขึ้นลดอาการปวดต่างๆและที่สำคัญเนี่ยไพลยังช่วยในเรื่องของการปรับสมดุลร่างกายลดอาการปวดท้องประจำเดือนทำให้ประจำเดือนเนี่ยมาสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะขมิ้นอ้อยเนี่ยจะช่วยในการขับฤดูขาวปรับสมดุลของร่างกายนะคะแล้วก็ขับประจำเดือนได้นะคะแล้วก็ทำให้ระบบประจำเดือนเนี่ยมาเป็นปกติแล้วก็ดูแลในเรื่องของการขับผายลมให้ระบบไหลเวียนโลหิตร่างกายของเราดีขึ้นด้วยทำให้ปัญหาการคันในช่องคลอดเนี่ยลดลงไปด้วยนะคะแล้วก็เมื่อร่างกายของเราเนี่ยดูแลจากภายในดีแล้วออกสู่ ระบบผิวพรรณก็จะทำงานได้ดีมากขึ้นระบบกล้ามเนื้อก็จะมีความกระชับมากขึ้นสุขภาพจิตก็จะดีขึ้นลดปัญหาในเรื่องของผู้หญิงวัยทองได้เช่นเดียวกันและที่สำคัญคือสำหรับเด็กๆที่เริ่มมีประจำเดือนแรกๆเนี่ยเราจะตัวนี้เนี่ยจะช่วยในเรื่องของการลดอาการปวดท้องประจำเดือนได้ด้วยค่ะ
เอาละครับตอนนี้นะฮะกลับเข้ามาสู่เบรกสุดท้ายของรายการของเรายังอยู่กับคุณหมอนุ่นคนสวยนะ
ค่ะ
ครับวันนี้2เบรกที่แล้วเราคุยไปแล้วสรรพคุณต่างๆเบรกนี้เรามาดูกรรมวิธีในการผลิตที่บอกว่าทันสมัยมากๆ
ค่ะ
ค่ะ
ใช่ไหมครับคุณหมอฮะเขามีวิธีการผลิตอะไรยังไงครับคุณหมอครับ
ก็คือในเรื่องของนุ่นสังเกตจากตัวของแพคเกจจิ้ง
อ่า
ค่ะ
ครับ
ของยาตัวนี้นะคะก็คือ
อือฮึ ครับ
ในส่วนของการบรรจุกล่อง
อืม
อันดับแรกเลยก็คือจะมีในส่วนของพลาสติก
อ่าครับผม
หรือว่าเป็นตัวฟิล์ม
ครับ
ห่อ
อ่าฮะ
ค่ะ
คลุมขึ้นมาค่ะเป็นอันดับแรกเลยแล้วก็พอหลังจากที่แกะเข้าไปในกล่องแล้ว
เนี่ยฮะ เดี๋ยวลองดู ครับ
อือ
ก็จะ
ครับครับ
หือ
พบซองฟอยล์
อ๋อมีฟอยล์นะเขาเรียกว่ามีฟอยล์
อืม
ค่ะ
หุ้มอีกทีหนึ่ง
ค่ะแบบที่นิชา
ใช่ค่ะ
นะครับคือต้องบอ
ถือตรงนี้ใช่
จะเป็น
กว่า
ไหมคะ
เหมือนกับเมื่อกี้ที่นุ่นแกะอะค่ะได้
ครับผม
ค่ะ
อ๋อครับผม
ต่อระหว่างเบรกมันจะเป็นซอง
อ๋อมันจะเป็นเหมือนซองเป็นห่อ
อ่าฮะอ่าฮะ
ฟอยล์ใช
อันนี้อีกที
นี่ฮะคุณผู้
่
หนึ่ง
ชมฮะอย่างนี้เลย
อ่าใช่แล้ว
อ่ะ
นะฮะนี่
อย่างนั้นอย่างนั้น
ประมาณนี้
คือเขาเรียกว่ายาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังเป็นยาแผนโบราณนะครับมีทะเบียน G เรียบร้อยแล้วต้องถามคุณหมอว่าทำไมถึงได้
ค่ะ
G ก็คือเรื่องยา
เออจี้มันคืออะไรอื
จะเป็นอย่างไรเนี่ยแกะออกมาปุ๊บอุ้ยเก๋นะ
ม
เขาเรียกว่าดูแบบว่าสร้างความเชื่อมั่นอ่ะคือเป็นฟอยล์นะที่คุณหมอบอกและแกะฟอยล์ก็จะมีที่แกะให้อย่างเรียบร้อยนะแกะออกมาฮะก็จะเป็นแคปซูล
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะแล้วก็จะมีฟอยล์ปิดสนิทอีกทีหนึ่งในส่วนของฟอยล์อะค่ะด้วย
โอ้นะครับครับ
เท่าที่นุ่นศึกษามาตัวฟอยล์เนี่ยจะเป็นตัวที่เขาใช้ในเรื่องของการควบคุมความชื้น
อืม
อื
หรือว่าเก็บยืดอายุ
อ๋อเห็นไหม
ม
ครับครับ
ของตัวยาให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น
ค่
ครับผม
ลดการเสื่อมสลายของสารสำคัญในยา
ะ
อือหือ
อ๋
ได้
เรียกว่าพอมาปุ๊บเนี่ยในเม็ดก็จะมีฟอยล์อีกทีหนึ่งในการแกะก็เรียกว่าหนึ่งกล่องเนี่ยมีทั้งหมด30แคปซูลนะครับแสดงว่าเทคโนโลยีต่างๆมันช่วยเห็นไหมย่อเห็นไหม
อ ค่ะ นั่นน่ะสิมันทำให้
ย่อโลกให้ดูจิ๊บจิ๊บอ่ะเออ
มันง่ายขึ้นมากเลยอ่ะ
ค่ะ
ครับคือต้องบอกว่าอาหารเสริมหรือว่าพวกเนี้ยมันมีค่อนข้างเยอะไง
อืม
บางทีหลายๆคนทานหรืออย่างคนใกล้ตัวของพี่เนี่ยหรือว่าหลายๆคนเพื่อนเราในวงการหลายๆคนว่าเฮ้ยตัวนั้นตัวนี้แล้วลองไงก็มีอาการเวียนหูเวียนหัวต่างๆมันมีผลข้างเคียงพอทานตัวนี้มันจะเป็นอาการอย่างนี้ไหมหรือว่ามันจะมีอาการใหม่ๆเกิดขึ้นไหมเออ
ค่ะ
ในส่วนของตัวยาอุ้มลูกดูหนังใช่ไหมคะ
ครับผม อ่าครับผม
อย่างที่บอกว่ายาก็คือเป็นการรักษา
อืม
ค่ะ
อาจจะมีอาการที่เกิดขึ้นหลังจากทาน แต่ว่าตัวนี้เนี่ยจะไม่ใช่อาการข้างเคียง
ครับ อืม
แต่ว่าจะเป็นอาการที่เกิดจากกลไกการทำงานของตัวยาที่
อืม
อือหือ
เข้าสู่ร่างกาย
ค่ะ
ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าทานสมุนไพรกลุ่มร้อนแล้วก็เป็นกลุ่มประเภทที่ดูแลในเรื่องของสุขภาพผู้หญิงเนี่ย
ครับ อืมอืม
อาจจะมีในเรื่องของการมีการขับน้ำเข้าปลาที่มากขึ้นประจำเดือนมากขึ้นในช่วงแรกแล้วก็อาจจะมีปริมาณที่ลดลงไปซึ่งเป็น
อืม ครับ
อืม
ระบบการทำงานของตัวยาอยู่แล้วไม่ใช่
ค่ะ
side effect หรือว่าความผิดปกติที่เกิดจากการทานยา
อ๋อ
อื ชัดเจนฮะ
ก็ถือว่าเป็นเรื่องปกติที่จะเกิดขึ้น
ครับ
ใช
อยู่แล้วไม่อันตรายใดๆทั้งสิ้นใช่ไหม
่ค่ะ ใช่ค่ะ
อือฮึ
คะอืม
คืออย่างที่บอกคือว่าอย่างวัยทีนก็ทานได้
ค่ะ
วัยทำงานก็ทานได้ทีนี้วัยทองเราบอกไปแล้ววัยทองทานได้แต่ว่าวัยทองก็จะมีเขาเรียกว่าฮอร์โมนอะไรนะครับที่ปกติคือไม่ปกติกับคนอื่นอ่ะ
ค่ะ
ให้คุณหมอให้ความรู้ตรงนี้ละกันครับ
ปกติวัยทองเนี่ยผู้หญิงเราเนี่ยจะมีฮอร์โมน2ตัวก็คือ
อ่าฮะ อ่า อ่าครับ
ฮอร์โมนเพศหญิงก็คือฮอร์โมนเอสโตรเจนกับ
อืม
ค่ะ
โปรเจสเตอโรน
ครับครับ
ตัวเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ย จะเป็นฮอร์โมนเพศที่แสดงหรือว่าบ่งบอกถึงความเป็นผู้หญิงเรา
อือหือ
ปกติแล้วเนี่ย
อืมครับครับ
ตัวระดับฮอร์โมนเนี่ยก็จะอยู่ในเกณฑ์ปกติแต่ว่าเมื่อผู้หญิงเราอายุมากขึ้น
ครับ
ค่ะ
ระดับฮอร์โมนในร่างกายของเราเนี่ยก็จะค่อยๆลดลง
อืม
อืม
แล้วพออายุประมาณ 45 จนถึง 50ปีเนี่ย
ครับ
ก็จะเริ่มมีอาการเริ่มก่อนเข้าสู่วัยทองก็จะมีอาการสะบัดร้อนสะบัดหนาวประจำเดือนมาเร็วบ้างช้าบ้าง
อืม
ค่ะ
มามากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่อาการของแต่ละคนแล้วก็จนกระทั่งผู้หญิงเนี่ยหมดประจำเดือนครบ1 ปีเราจึงจะถือว่าเข้าสู่ภาวะของวัยทอง
ครับ ครับผม อือหือ
ค่ะอ๋
อืมครับผมชัดเจนนะ
ค่ะ
อเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะเอาอย่างนี้ดีกว่าให้คุณหมออธิบายให้พวกเราฟังแล้วกันนะคะว่ายาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังเนี่ยจะช่วยอะไรกับคนในแต่ละวัยของผู้หญิงที่มีปัญหาที่แตกต่างกันค่ะ
อ่า ครับ อ่า ครับ อืม ชัดเจน
เริ่มตั้งแต่วัยทีนก่อน
อ่ะ
ไว้
วัย
เลยละกัน
ทีนก่อนแล้วกันนะเพราะว่า
ทีน
โอเค
หลายๆคนที่ดูรายการของเรานี่คือน้องๆเยาวชนอย่างนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องเปิด
เด็กๆที่เริ่มมีประจำเดือน
อ่
ค่ะ
ค่ะอาการหรือว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในแต่ละกลุ่มวัยเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปด้วย
า ครับ อืมอืม
ในส่วนของเด็กในช่วงของเริ่มต้นเนี่ยก็จะมีปัญหาเรื่องประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ
อ่าฮะ
ค่
อ่
เพราะว่า
ะ
า
ในเรื่องของฮอร์โมนในร่างกายเนี่ยที่เริ่มมีการปรับเข้าสู่ ความเป็นผู้หญิงเต็มตัวยังไม่ค่อยคงที่ทำให้ประจำเดือนมาเร็วบ้างช้าบ้างหรือว่าน้องๆบางคนอาจจะดูแลสุขภาพตัวเองไม่ดี
อืมอืม ครับ อ่าฮะ
อือหือ
ตอนเป็นประจำเดือนทานน้ำเย็นทำให้ประจำ
อืม ครับ
ค่ะ
เดือนเนี่ย
อ่าฮะ
ระบบการทำงานของร่างกายมีการหยุดชะงักไป
อ๋อเพราะมันเป็นความเย็นไงเออ
เกี่ยวใช่ไหมน้ำเย็นนี่พอบอกว่าหลายคนเป็นน้องเมนมาปุ๊บเนี่ยไม่ทานน้ำเย็นแล้วถ้าคนรู้แต่ถ้า
โอ้โห อืม
ค่ะ
คนไม่รู้มันมีส่วนใช่ไหมหรือว่าบาง
ใช่ค่ะ
ก็ยังกินอยู่
คนมาวันเดียวหายไปอ่ะมันก็น่าตกใจนะปกติ
อืม
ใช่ค่ะ
ประจำเดือนที่มาเฉลี่ยเท่าไหร่ฮะเดือนหนึ่งกี่วันฮะ
3 ถึง 5ไหมคะถึง
3-7 วันโดย
3 ถึง7
7
ปกติใช่ค่ะ
วันถ้าปกติบางทีมาวันเดียวแล้วหายไปนี่ก็บางทีก็เครียดนะ
ตกใจเลยนะ
ค่ะ
ตกใจที่มันร่างกายเรามันเป็นอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ใช่เกิดจากระบบการดูแลสุขภาพตัวเองเบื้องต้นตัวนี้เนี่ยจะเป็นอาหารเสริมที่จะเป็นยา
ครับ อืม อืม
ที่เข้าไปช่วยในเรื่องของการดูแลสุขภาพคือ
ค่ะ
ครับ
ปรับระบบสมดุลของร่างกายให้เป็นปกติระบบไหลเวียน
อือหือ
อืม
โลหิตเป็นปกติทำให้ประจำเดือนมาสม่ำเสมอลด
ค่ะ
อืม
อาการปวดท้องประจำเดือนได้
อ
อ่าชัดเจน
ื มอันนี้วัยทีน
นี่คือวัย ทีน
ค่ะ
ค่ะ
วัยทำงานวัยคุณสุริพรคุณหมอ
วัยเรา กำลังแข็งแรงเลย
วัยคุณหมออายุเท่าไหร่คะ
อายุ25ค่ะ
อุ๊ย
เฮ้ยกลับบ้านดีกว่า
โอเคโอเคแล้ววัยอย่างเงี้ยวัยคุณหมอนี่ย่างคุณหมอทำงานแล้วใช่ไหม
ค่ะ
เออ
ค่ะ
อย่างคุณนกอย่างเงี้ยเป็นพิธีกรต่างๆหรือว่าใครที่ทำงานออฟฟิศอ่ะบางทีนั่งเคร่งเครียดทำงานเครียดกลับบ้านงานไม่เสร็จเครียดมันมีภาวะหลายอย่างเออมันจะเป็น
ค่ะ โอ้วัยทำงานไง
ค่ะ
ยังไง
อืม
ปัญหาของผู้หญิงในกลุ่มของวัยทำงานเนี่ยก็จะมีปัญหาที่เพิ่มมากขึ้น
ครับ อืม
ค่ะ
ครับ
ทางเรื่องภาวะการตกขาว
โอ้
ภาวะเครียดประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอหรือว่าเริ่มมีอาการคันบริเวณช่องคลอดมีกลิ่นอับ
ย อือหือ อื ม
หรือว่ามีภาวะอื่นๆที่เกิดตามมาเพราะว่าพอเราอายุมากขึ้นการใช้ชีวิตก็เปลี่ยนไป
อืม อืม ครับ
ค่ะ
รวมถึงโดยเฉพาะผู้หญิงที่มีแฟนแล้วแต่งงานมีบุตรการกระชับของช่องคลอดเนี่ยก็จะแตกต่างไป
อ่า
อื
ด้วย
โอ้ยพูดซะเห็นภาพคุณหมอไล่เรียงได้เก่งมาก
ม เนาะ
ค่ะ
เอ้ยมาเป็นวัยสูงวัยมั่งหรือเขาเรียกว่า
วัย สูงวัย
ค่ะ
วัยทองอย่างที่ผมเกริ่นไปเมื่อสักครู่นี้
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ในช่วงนี้ก็จะมีในเรื่องของประจำเดือนเริ่มมาไม่สม่ำเสมอ
อืม
มีอาการสวิงสวายมีอาการหงุดหงิดง่ายฉุนเฉียว
อืม
ค่ะ
ง่าย
ครับ
กระดูกเริ่มมีการเปราะบางเนื่องจากฮอร์โมนลดลงทำให้การ
อุ้ยตายแล้ว อ่าอ่า
อืม
สร้างกระดูกหรือว่าการคงตัวของกระดูกเนี่ยลดลงไปด้วย
ครับ อือหือ
ค่ะ
มีอาการสะสมไขมันบริเวณหน้าท้องมากขึ้น
อ
อืม
ผิวเริ่มแห้งหยาบกร้าน
ื ม
อุ้ยตายแล้วเห็นภาพเชียร์
หน้าที่เคยมันอาจจะแห้งแล้วก็มีอาการของฝ้าเกิดขึ้น
มีฝ้าขึ้นเยอะใช่ไหม
ใช่ค่ะอันนี้ก็คือจะเป็นอาการที่เริ่มเข้าสู่วัยทองจนกระทั่งเป็นวัยทองอย่างเต็มตัววิธีการช่วยเลยก็คือหลักๆเนี่ยตำรับสมุนไพรไทย
ครับ ครับ อืม
จะเน้นไปในเรื่องของการปรับสมดุล
ครับ
อันดับแรกเลยคือสมดุลในตัวยาเองก็
อ๋
ค่ะ
คือมีการปรับ
อ ครับครับ
ฮอร์โมนหรือว่าปรับตำรับยาเนี่ย
อืมครับ
ให้ดีมีคุณภาพแล้วก็พอเข้าสู่ร่างกายของเราเนี่ยมันก็จะไปช่วยในเรื่องของการปรับ ระบบสมดุลในร่างกายก็คือ
อืมครับ
ขับของเสีย
อือหือ
อืม
ทำให้ประจำเดือนมาเป็นปกติขับน้ำเข้าปลาต่างๆนะคะแล้วก็ดูแลร่างกายของเราให้ระบบไหลเวียนโลหิตดีขึ้นดูแลในเรื่องของระบบผิวพรรณได้มากขึ้นอันนี้ก็จะ
อืม ครับ อืม
ค่ะ
เป็นการดูแลหลักๆของตัวยาอุ้มลูกดูหนังนะคะ
อ
ครับผมเขาเรียกืว่าหลายๆคนข้างกายเนี่ยคือก่อนที่เราจะมาเป็นพิธีกรในการทำรายการเนี่ย
ม ค่ะ
ถึงแม้ว่าเราเทสไม่ได้เราก็ต้องใช้คนรู้จักลองไงมันจะได้พูดได้เต็มปากว่ามันใช้ได้จริงไง
อือหือค่ะใช่แล้วนะคะ
นะฮะชัดเจน นะครับผมนะ ครับผมเขาเรียกว่าใครที่สนใจนะฮะที่อยากจะเขาเรียกว่ามี ยาแคปซูลอุ้มลูกดูหนังของเราเนี่ยไว้ใช้เนี่ยก็สามารถติดต่อได้ที่ไหนบ้างคุณนพฮะ
ค่ะ
นี่เลยค่ะห้างสรรพสินค้าทั่วไปนะคะแล้วก็ตาม
ครับผม ครับผม ร้านขายยาทั่วไป
ร้านขายยาทั่วไปค่ะมีเบอร์โทรศัพท์ให้ด้วยเออ
หรือว่าจะเอาแบบสะดวกก็สามารถโทรมาได้ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่หน้าจอดีไหมอันนี้คือสามารถส่งได้รวดเร็วนะ
โทรได้ อืม ง่ายดี
ค่ะ
ครับทีนี้ถามคุณหมอนิดนึงว่าของจริงของปลอมเนี่ยถ้าเกิดว่ากระแสเรามาแรงเนี่ยมันจะมีของก๊อปในบ้านเรานี่โอลี่นะ
เออเก่งมาก
Thailand Only คุณเอามาไม่ถึงเดือนคุณจะมีของปลอมมาทันทีเราจะมีวิธีการดูยังไงว่าของปลอมของจริงตรงไหนอ่ะคุณหมอ
<laughs>
ของปลอมของจริงเนี่ยส่วนใหญ่ให้สังเกตจากตัว
ครับ
เครื่องหมายการค้าดูเช็คเลขทะเบียนอย.เป็นหลักแล้ว
ค่ะ
อ๋อตัวนี้นะ
ก็ ใช่แล้วก็ผู้ผลิต
ครับผม
เลขทะเบียน
ตัวนี้ตัว G ทะเบียนการค้า
ใช่ค่ะ
G472/50
ค่ะแล้วก็ในรูปแบบของแพคเกจจิ้งก็คือต้องสอบถามเข้ากับทางบริษัทที่เป็นผู้ผลิตอะค่ะว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมหรือว่ามีจุดสังเกตสนใจตรงไหนหรือเปล่า
แล้วก็ อ๋อครับผม อืม ครับ
ค่ะ
อ๋อชัดเจนฮะก็ต้องบอกว่าต้องมีจดแจ้งอย่างชัดเจนวิธีการใช้ส่วนประกอบและที่อยู่ผู้ผลิตต้องสามารถติดต่อได้
อืม ค่ะอันนี้สำคัญมากๆเลยนะคะก็ฝากคุณผู้ชมละกันในการที่จะเลือกยาสมุนไพรอะไรก็แล้วแต่ในการที่จะมาบำรุงร่างกายของเรานะคะดูแลร่างกายฮอร์โมนของผู้หญิงเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆไม่ว่าคุณจะอยู่ในวัยไหนก็ตามค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอนุ่นมากๆเลยนะคะที่ให้ความรู้กับเราขอบคุณค่ะ
ชัดเจนนะ ครับผม อืม ครับ อืม ครับ อ่าฮะ ขอบพระคุณนะคุณหมอครับขอบพระคุณนะครับ โทรมาตอนนี้รับรองว่ามีคนรับสาย และก็สามารถที่จะจัดส่งให้คุณถึงบ้านได้อย่างปลอดภัยแน่นอนครับ
ค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะกับรายการ
ครับ
Healthy Lady ค่ะ พบกันได้ใหม่ครั้งหน้า วันนี้เราทั้ง 3 คนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ